ค่อยๆค่อยๆใจเย็นๆไปเรื่อย
โอ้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 
ๆ
มานะคะ ดูหน้าทางจะคันใหญ่อยู่นะคะ
เฮ้ยไปใหญ่เว้ย
เอาไว้ก่อนนะคะพี่วัดเอาไว้ก่อนนะคะ ไปแล้วค่ะไนท์ไปแล้วไนท์ไปแล้ว
ไปเลย
เอานะคะจ่าไนท์ไปแล้วนะคะโอ้ยเดี๋ยวจ้า โอ้ยจ้า ตัวนี้ต้องเอาให้ได้นะคะ ฝั่งนู้นก็อัดอยู่นะคะอัดอยู่นะคะไปเอาออกให้ได้นะคะ ตอนนี้
สวิงหรือเปล่าชูชีพเปล่า เอาชูชีพด้วยน้ำมันแรง
ใส่ให้เรียบร้อยก่อน
เรื่อยมันก็ดึงเรือ ปลามันดึงเรือไปอยู่แล้ว
อ๋อ
ใจเย็นใจเย็นยกก่อน
กินถูกขันเลยนะกินผัก
กินคันอ่อน
ก็ต้องแบบนี้ถูกหวา
ฮะ
ล็อกสายยังไงคอ0.8
ส่งมอบนะคะ
ให้มันพาไปเลย ใจเย็นนะเอาปลอดภัยนะเว้ย
โอ้แล้วคนเดียวด้วย
แม่งนะมึง
จะพายไงเนี่ย ดูจากระยะจากแพนะคะ ไกลอยู่นะคะ
พายไปดิ
เอาแล้วนะคะ เอาแล้วนะคะ
หมุนค่อยๆหมุนตึงไว้หมุนให้มันตึงไว้
เอาละครับเมย์ลองดูนะครับดูนะดูนะดูนะ
ค่ะ
ใหญ่ไม่รู้นะครับแต่ลงไปสู้ปลาในน้ำแล้ว
ในนี้นาไนลงไปสู้ปลาในน้ำแล้วนะคะ อีกมือถือคันนะคะ อีกมือพายนะ
ใหญ่เปล่า
<laughs>
ตัวเล็กมามึงแกล้งดึงหลุดเลยนะ
ระทึกมากนะโอ้ยยังตึกๆอยู่เลยอ่ะ ดูจากปลายคันนะตึกๆอยู่เลย
ไม่ยอมขึ้นเลยเหรอหรือไง
เออมันใช่ มันอยู่บนเรือมันเล่นยาก
พี่แป๊บนึงพี่อ้อมเขาทำไอ้ต้มไอ้นี่ให้เราอยู่
เดี๋ยวกินยำมาม่าแป๊บนึง
ยำปลากระป๋องพี่
มาม่าอีกแล้วเหรอยำปลาปี
เอาเท้า เอาขาหนีบแล้วนะคะ ตอนนี้
ยำมาม่า
จะไปคันดิเดี๋ยวมันหลุดเอาเว้ยเอาเว้ยนายเว้ย
เขาว่าแม่ค้าจากบ้านได้กิ่งมาเองเนี่ย
มันก็ยากอยู่นะหนึ่งจะลงไปช่วยไหมล่ะ
สู้เอา คันเป็ดหักช่างแม่งมันเอาใหม่ที่นักตี
โอ้ย ปลาก็ร้องนะคะ ตอนนี้นานายก็สู้อยู่กับปลานะคะ
หักกูเบิกให้ใหม่เลย
มาค่ะไปใกล้ใกล้ต่อแล้วนะคะ
ออกแล้วนี่ออกแล้วนี่
โอ้โหนี่นะคะไกลมากเลยค่ะ
โอ้ดูไอ้นายแม่งสู้โอ้โหครับจ่าไทยครับจ่าไทยครับ ทหารบกกลายเป็นทหารเรือแล้วนะครับ
ซูมหน่อยซูมหน่อย
เอารบพิเศษ
ทหารบกไกลเป็นทหารเรือ
ฝีมือเลยเนี่ยถ้าได้ตัวเนี่ย
ใจเย็นเว้ยใจเย็น นอกจากมันจะ ลงไปกดอ่ะ
เออ ใครถือเบ็ดอ่ะ
ทิ้งเบ็ดไปก่อน
แต่ยังงั้นอย่างเดียวอ่ะ
มึงจะทำศพใช่ไหม
อุ๊ย
หวานหวานหวาน
อุ้ยกดนะ มันกดอยู่นะ มันไม่ยอมนะ
ไอ้นี่จะกินให้ตาม พี่ติเขาไม่เห็นในไนท์หรอกเพราะมันเหลือบนี้บัง
ดีดน้ำแล้วหางดีดน้ำแล้วตัวใหญ่ปะ
ไม่ใหญ่มากแต่ก็คันมันอ่อนมากและสายมันเล็กไง ใจเย็นวันไหนเว้ย
อยู่เปล่า
ตีมาแล้ว
อยู่เอาต้องมีตัวช่วยแล้ว
ตีมาช่วยแล้ว
นาตีมาช่วยหน่อยนาตี
ใจยังอยู่นู่น
ใจเย็นใจเย็น เลี้ยงไว้เลี้ยงไว้ ถ้าเป็นลำนี้ไปสองคนได้
ตอนนี้นะคะน้าไนท์สู้ปลาอยู่นะคะ อยู่คนเดียวนะคะ ลมก็แรงนะคะ น้ำก็แรงนะคะ แต่น้าไนท์บอกว่าปลายังอยู่นะคะ
ใจเย็นไว้ใจเย็น
ยังอยู่ไหม พยักหน้าอย่างเดียวแล้วนะตอนนี้ อยู่ เอาขาหนีบแล้วนะคะ หมุนลอกแล้วนะคะตอนนี้
ไอ้ไนท์แม่งเอาขาหนีบอัดแล้วเว้ย
<laughs> เอาขาหนีบหมุนลอกแล้วนะ ตอนนี้นะคะน้าหนึ่งไปช่วยน้าไนท์แล้วนะคะปลาเข้าตอนะคะ เนื่องจากปลากินคันอ่อนนะคะ แต่ใช้ PE นะคะ
ปลามันกินอะไรนะ
กินตีโฟม
คันอ่อน
คันอ่อน
แล้วไปตกทำไมคันอ่อนๆอ่ะปลาเขาปลาไซส์10เอาคันอ่อนๆไปตกเพื่อ
นั่นน่ะสิครับ
เป็นไปขิงหรือเป็นภาระ
เป็นภาระ สังคมล้วนๆ
สู้ชีวิตมากเลยค่ะปลาก็ไม่ยอม ตอนนี้คนก็ไม่ยอม <laughs> เอาซะเร็วเอาขาเกี่ยวกันแล้วขาเกี่ยวกันแล้วนะ
สองพานะครับสองพากำลังดุยนะครับให้ไปตกปลา
ไปเล่นน้ำเฉย
ให้เล่นปลาไซส์10
<laughs> ก็เอาคันซะอ่อนเลย ขวานแล้วนะคะ หาแล้วนะคะ
เอาตอขึ้นมาแล้วครับ
จะเอาขึ้นมาทั้งตอเลยเหรอ?